กราบสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้นะครับเรามีกับเกม Sweet Crossing Snake.io นะครับซึ่งไม่รู้นะครับว่าเกมเชื่อได้มันเล่นยังไงนะครับผมก็ เพิ่งโหลดมาเหมือนกันนะครับ เข้ามาในเกมนะครับเขาบอกเอ้ยกดเริ่มเหรอ โอเคกดเริ่มอันนึงเสียงลงแป๊บอ๋อ เสียงดังไป โอเคกำลังดีอะไรเคลื่อนที่ยังไงนะจะรู้ไหมล่ะสัตว์ลากลอย ลากจอยสติ๊กเพื่อเปลี่ยนทิศทางกดที่ปุ่มเร่งด่วน สามารถเปลี่ยนตำแหน่งจอยได้กดตั้งค่านะโอเคทำยังไงถึงจะตัวยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นกินอาหารเพื่อเลี้ยงตัวเองให้หางยาวขึ้นคล้ายๆกับเกมงูปะรับ buff ยังไงได้บ้างกินอาหารพิเศษเพื่อรับ buff กูว่าใช่เลยคล้ายๆเกมหนอนไงวิธีเลี่ยงการปะทะ ระวังตัวให้ดีเดี๋ยวทำไมมาไอ้อ๋อโอเคนอกจากนี้คุณยังใช้หางตัวเองกำจัดคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะคู่ต่อสู้ลิ้นเป็นที่อะไรวะ วิธีเอาชนะเลี้ยงหางให้ยาวและใหญ่ที่สุด โอเคมันเล่นคล้ายๆกับเกมหนอนอะไรนะ worm อะไรใช่ไหม worm อะไรคล้ายๆแหละคล้ายอะไรเนี่ย เพนกวินเหรอ แล้วไอ้ข้างหลังมันคืออะไรวะไอ้เหี้ยกระต่ายกระต่ายกระต่ายเฮ้ยเชี่ย กระต่าย แล้วไอ้สายฟ้าคืออะไรอ๋อไอ้สายฟ้าก็พุ่งเนาะโอเค เก็บ-15 -15 -16 เฮ้ยเชี่ย ไอ้สิบหายเอ้ยกูตาย เฮ้ย เกมบ้าอะไรวะเนี่ย กดรับไปได้ไป13เหรียญทองเหรอโอเคกดเริ่มไหมมันมีอะไรบ้างวะสามารถเปลี่ยนจอย การเคลื่อนที่มือขวา frame rate โอเคผมปรับเป็น frame rate สูงเลยนะ จะให้ดูทำไมเยอะแยะวะ อะไรนะเฮ้ยรองเท้าวิ่งเร็วเหรอเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย รองเท้าวิ่งเร็วเหรอเฮ้ยเชี่ยโคตรเฟี้ยว คล้ายๆกับเกมหนอนเลยอ่ะใช่มันใช่ กระต่ายเอาไงกระต่ายตายเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้โหกระตุกนิดนึง สวยพี่สวยตายหนึ่งแล้วโอ้โหมันเก่งจริงเอ้ยแม่เหล็กแม่เหล็กนี่ จับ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 อีเรียบร้อยตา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 ย ต่อ วิ่งวิ่งวิ่ง เรียบร้อย โอ้โหมันเก่งจริงๆเลยมันดูยังไงวะเฮ้ยตอนนี้ผมอยู่อันดับที่55นะครับดูมุมซ้ายนะครับทุกคนครับเฮ้ย มีคนไทยเล่นด้วยนี่หว่าสุชาติรามฤทัยมันบอทหรือเปล่าวะ เหมือนบอทเลย ชื่อมันบอทเลย สุชาติ สุชาติอะไรวะ รามฤทัยสุเมธปราณี ชื่อมันบอทเลยอะไรไม่รู้ อะไรของมันวะเหมือนแบบมัน ชื่อเป็นบอทเลยอะ โอ้โหตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่50นะครับทุกคนครับ ไอ้ชื่อคนไทย ชื่อโคตรบอทเลย คนไทยก็ไม่ตั้งชื่ออย่างนี้กันหรอกความจริงอะ ตั้งชื่อกวนตีน เฮ้ยเราสามารถที่จะเฮ้ยอู้เฮ้ยเราสามารถที่จะเอ้ยเดี๋ยวเกมหนอนก็ทำได้นี่หว่ากูหลอดอะไรของกูวะเฮ้ย สุชาติไอ้สุชาติมึงสุชาติสุชาติสุชาติ ไอ้กระต่ายเฮ้ยมันคือตัวอะไรวะอ๋อสุนัขเอ้ยเชี่ย เพนกวินเฮ้ยเชี่ยอู้ ตัวใหญ่มาก อู้หูเป็นไปได้ไงนี่สมกับเป็นบอทจริงๆ เฮ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้โหกูตาย กูตายคนโอ้ย เรียบร้อยมันกูเล่นกับบอทเลยมันบอทปะเนี่ย มันมีคนจริงๆไหมเล่นออนไลน์ มันมีเล่นออนไลน์ไหมเล่นกับบอทไม่สนุกเลย เฮ้ยเอ้ยเชี่ยมาดิมาดิสักดาสักดาสักดาทุบตึกเหรอ มาดิไอ้จิงจอกน้อยเจอเพนกวินเป็นไงมาดิ ชุบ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 เอ้ยอู้เกือบตายไปแล้ว อู้เฉียดฉิวเฉียดฉิว ชุบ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 เอ้ยเฉียดไม่ตายไม่ตายอ้อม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 แบบนี้ต้องอ้อม ต้องล้อมสวยตายไปแล้ว โหเทพจริงๆมาตอนนี้เราอยู่อันดับที่6แล้ว มาเอาดิ เอาดิตอนนี้เราอยู่อันดับที่6วิ่งน้ำมันตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ อันดับ1ด้วย เราต้องเอาอันดับ1เว้ยทุกคนอันดับ1มันฉลาดว่ะ อุ้ยเชี่ยกับตาย โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ เอาโทรศัพท์กู ไอเชี่ยนี่เอ้ยเชี่ยตายตายมีคนตายมีคนตาย กิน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 ตอนนี้ผมอยู่อันดับ3แล้วครับทุกคน เล่นกับบอทหรือเปล่าดูยังไงก็บอทไหม ผมว่าบอทนะเฮ้ยเฮียผมได้ฆ่าใครวะ เมื่อกี้มีคนมาชนหางผมว่าเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่เว้ยไหนวะไอ้อู้ชิดนี่ไงเนี่ยอู้ มึงตายมึงตายมึงตาย โอ้ยเฮียกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยโอ้กระตุกกระตุกโอ้วิ่ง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 ซอยเท้าซอยเท้าจิ๊ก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  จิ๊กเฮ้ยเกือบตายแล้ว เฮ้ยวิ่งไป อะไรเกี่ยวอะไรวะเนี่ยมันเล่นแบบออนไลน์ไหม เล่นออนไลน์ไหมหรือมันออนไลน์อยู่แล้วดูไงเหมือนเล่นกับบอทเลย ง่ายเกินบางทีอ่ะเฮ้ยนั่นมันเฮ้ยมีคนตายตรงนี้ เลยสวยเลย สวยเลยอุ้ยพี่เยอะด้วย อุ้ยตอนนี้ยังอยู่อันดับ3อยู่ อุ้ยอันดับ2ไม่เยอะมาก อู้ใครตายเนี่ย ใครตายโคตรเยอะ โคตรเยอะ เยอะมาก อุ้ยใครตายวะ โอ้โหขึ้นอันดับ1เลยไหมยัง ไม่อันดับ1อุ้ยอันดับ1แล้ว โอ้ตอนนี้ผมอันดับ1แล้วครับทุกคนครับ โคตรแสบครับต้องให้ดิหานดิอุ้ยเชี่ยไข่เนี่ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายเรียบร้อยบายบาย โอ้อะไรครับนี่อ่ะ เฮ้ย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 อู้ปานี่ปานี่อุ้ยตายไปแล้ว โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก มากกูโหดมาก นั่นมันไอ้เชี่ยวเกือบตาย ใครตายบ้างมันนี่ แหมอยู่เฉยๆก็มีคนมาชนเฉยเลย ว้าวไอ้เห็ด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  ตายตายตายจะเอาไอ้นี่ มึงกูล้อมแล้วกูล้อมแล้ว โอ้โหโคตรยาวเลยแต่รู้สึกว่าผมจะยาวกว่ามัน ใช่ผมยาวกว่ามันเฮ้ยโอ้โห เคลื่อนที่ยากมาก เคลื่อนที่ยากมาก ไหนผมอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้นั่นไงของผมเอ้ยหางผม นี่โดนล้อมโดนล้อม เอาดีตายหมดอู้เรียบร้อยมันตายแล้ว กูได้เยอะเลย กูได้เยอะเลย กูได้เยอะมาก โอ้โหอู้เยอะมาก ตายรัวๆเลย โอ้โห โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นอุ้ยเชี่ยต้องไม่ตายต้องไม่ตาย อุ้ยเชี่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 ย เกือบตายเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วโอ้ได้1 ล้านแล้วครับทุกคน นี่มันเก่งจริงๆดูไงก็เล่นกับบอทชัดๆอู้ โอ้โห โอ้โหดูไงก็เล่นกับบอทชัดๆเลยเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับคนครับกูตาย คุณได้กำจัดปิติ ชื่อโคตรคนไทยเลยปิติปิติดูยังไงก็บอทอะ ผมว่ายังไงก็บอทโอ้ตอนนี้60 ล้านแล้วทุกคนเอ้ยไม่ใช่60 ล้านอีก1 ล้าน จะไปเปรียบเทียบเกมหนอนไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหชนกูรัวเลย โอ้โหมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยมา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  อ้อแม่งมาเด มาเดกูอ้อมมึงแล้วเนี่ยมาเด อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมายุ่งมายุ่งมายุ่ง คุณได้รับ1 เหรียญอุ้ยแม่เหล็กสวย อุ้ยตายตายกูอ้อมแล้วกูอ้อมมึงแล้วเรียบร้อย ไปไปไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มึงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบชึบชึบเอาดิ เอาเด เอาเดมาเดมาเดไอตัวอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ โอ้ตายตายกันหมดแล้วตายกันหมดแล้ว โอ้โห โง่จัดอะ อยู่ดีวิ่งมาชนกูเรียบร้อยตายหมด โอ้โหโคตรดี เฮ้ยเชี่ยนี่ เฮ้ยตายตาย โอ้โหดูดี โอ้โหไม่มีใครตามทัน อันดับ1ไม่มีใครตามทันเลย โอ้โหแบบเยอะมาก โอ้โหล้านกว่าคือมันสุดแค่นี้เหรอ วะ คือตัวมันยาวอีกไม่ได้หรอ อีกได้ไหมอยากยาวกว่านี้อ่ะ อันดับ2อันดับ3อยู่ไหน นี่เจ้าอันดับ2อยู่นี่ แล้วอันดับ3อ่ะอันดับ3ก็อยู่ใกล้ๆเลยนี่ โอ้แค่แสนเดียวก็อันดับ3แล้ว กูดูไอ้เหี้ยไอ้ เกือบตายอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบตายเกือบตาย โอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห นะนะนูอะไรวะมนูอ๋อชื่อโคตรจะแปลกมนูอะไรของมันวะ ไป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  ดูซิจะมีใครเอาผมลงไหมน่าจะไม่มีถ้าผมไม่โง่เองนะก็ไม่ตายหรอก โอเค เฮ้ยชึบ เฮ้ยโอ้โหคือแบบ เลื้อยมาชนเลยอะ คือแบบเลื้อยมาชนโง่เลยเมื่อกี้เนี่ย อะไรดูยังไงก็บอทอะ ได้แว่นขยายชอบแว่นขยายมันกว้างดี จะได้รู้ด้วยว่ายาวตัวเองยาวแค่ไหน เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เห็นตัวเลยวะตัวอยู่ไหนวะโอ้นี่ไงนี่โอ้ยไงหางเจอหางแล้ว ตายหมดตายหมดอ้อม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 แล้วตายอ้อมแล้วตายตายหมดตายหมดตายหมดหมดเลยตายหมดแบบนี้ มีเบอร์2ตรงนั้น อู้เสียเยอะมาก อู้ถ้าไม่เร่งนี่คือแบบโคตรช้า มันก็ปกติแหละแต่ดูเหมือนมันช้าเพราะว่าเราตัวใหญ่ไง โอ้แต่เร่งนี่มันเสียแบบ 4,000 เลยอะ เสียโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็กมา เฮ้ยเฮ้ยตายตายสวย มึงกินของกูเหรอไม่เป็นไรยังไงกูก็ได้คืนอยู่แล้วโอเควิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว มึงตายตาย มึงก็จะอ้อมจนได้เนาะไอ้นี่ โอเค โอเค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 เอ้า ไอ้เชี่ยกูตาย โอ้โห โอ้ตายไม่น่าเลย โอ้อะไรวะนี่อันดับหนึ่ง โอ้โห น้ำหนัก102,000น้ำหนัก250,000น้ำหนัก500,000โอ้โห น้ำหนักกูล้านอะไรมีข้อเสนอด้วยเหรอ โอเคครับก็ขอหยุดไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ